Tarutao ยามเย็นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ให้ดูว่าที่เกาะแห่งนี้นะคะ หาดทรายกว้างมาก แล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น้ำลงนะคะ หาดทรายก็จะยาวมาก คณาจารย์ทั้งหลายค่ะ ลงไปเล่นน้ำกันอยู่ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็ เอ่อ พื้นของท้องทะเลนะคะ ก็เป็นทรายทั้งหมดสามารถเดินไปได้ปลอดภัยนะคะ เอ่อ ไกด์บอกว่ามีปลากระเบนตัวเล็กตัวน้อย หรือที่เรารู้จักในชื่อของปลาจ้องมองด้วย ก็บอกให้ระวังด้วยนะคะ มีพิษ โอเคอุ๊ย คนหนึ่งถ่ายวิดีโอ คนหนึ่งถ่ายพาโนรามานะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูหาดทรายใกล้ๆดีกว่า ไปละ